แฟนละครเฮพระเอกดังเซ็นสัญญาสังกัดเดิมละครจ่อสอง เรื่อง ก่อนหน้านี้มีรายชื่อพระเอกที่กำลังหมดสัญญาหนึ่งในนั้นมีมิกทองระย้ารวมอยู่ด้วยแต่ดูเหมือนแฟนละครจะเฮดังๆเพราะพระเอกหนุ่มเพิ่งจะเซ็นสัญญาอีกสองปีงานนี้หนุ่มมิกเผยว่า อ่านข่าวต่อมิกต่อสัญญาช่องเจ็ดอีกสองปีสถานะยังโสดรับเจอคนน่ารักถูกใจแต่ยังไม่กล้ากดส่ง เพิ่งต่อสัญญาช่องเจ็ดอยู่กับช่องเจ็ดมาสิบหกปีปีนี้เป็นปีที่สิบหกเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเรากับช่องเจ็ดแฮปปี้อยู่แล้วแน่นอนเราตัดสินใจเซ็นสัญญามีคุยกับทางช่องอาจจะเป็นเรื่องผลงานต่อไปที่จะได้เห็นกันอาจจะมีผลงานใหม่ๆที่เรายังไม่ได้รับเล่นบทต่างๆอาจจะมีให้เห็นกันบ้างส่วนตัวผมเล่นมาเกือบทุกบทแล้วแต่ที่มันหายไปนานๆเลยคงเป็นบทคอมเมดี้โรแมนติกพักหลังจะเป็นดราม่าซะเยอะแล้วก็แอคชั่น ลูกรักช่องเจ็ดก็ขอบคุณครับแต่ช่องเจ็ดก็รักทุกคนและอย่าให้ใครมาเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยนะเอาเป็นว่าเราเป็นครอบครัวแล้วเราก็รักกันทุกคนแบบนี้ดีกว่าหลายคนลังเลพักนี้ถ่ายละครเลยยังไม่ค่อยได้เจอกับใครอาจจะยังไม่ทราบว่าใครต่อใครไม่ต่อเรายังแฮปปี้ดีกับพี่ๆน้องๆนักแสดงพนักงานทุกคนเวลาเจอกันก็แฮปปี้ดีต่อสองปีผลงานละครมีสองเรื่องพอพานรอเรือหอหีบมอมาพอพานยอยักษ์สอศาลากับเงากามเทพใกล้ปิดกล้องแล้วน่าจะได้ดูปีหน้า